คุณแม่ได้จากลูกๆไปเมื่อช่วงเช้า ของวันที่ สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยโรคมะเร็งลำไส้ ภายหลังจากเข้ารับการรักษาณโรงพยาบาลค่ายสุรนารี แม้นายแพทย์จะได้พยายามช่วยเหลือรักษาพยาบาลอย่างเต็มความสามารถ ก็ไม่อาจช่วยได้ คุณแม่จากไปอย่างสงบ หลังจากที่ได้อยู่ชมโลก เจ็ดสิบแปด ปี คุณแม่ชุนหงแซ่เตียว เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ในครอบครัวชาวสวน แถวแถวประตูน้ำบางนกแขวก อำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นบุตรของคุณพ่อเช็คแซ่ลิ้ม และคุณแม่กิมลังแซ่โง่ มีพี่น้องรวมทั้งสิ้นเก้าคนประกอบด้วย หนึ่ง นางชุนเง็กแซ่ลิ้มเสียชีวิตแล้ว สอง นายชัยศรีวังไผ่เสียชีวิตแล้ว สาม นายเต็กแซ่ลิ้ม เสียชีวิตแล้ว สี่ นายไพบูลย์ศรีวังไผ่ ห้า คุณแม่ชุนหงแซ่เตียว สกุลเดิมแซ่ลิ้มผู้วายชน หก นางสาวชุนจูแซ่ลิ้มเสียชีวิตแล้ว เจ็ด คุณแม่สมส่วนศรีวังไผ่ แปด คุณแม่วิไลแซ่ลิ้ม เก้า นายเกียรติศักดิ์ศรีวังไผ่ คุณแม่ชุนหงตั้งแต่เด็กก็เป็นเด็กที่ขยันขันแข็ง รู้จักรับจ้างเพื่อนบ้านในการทำสวนและเก็บหมากพลู รวมทั้งดูแลน้องๆ มีความรับผิดชอบต่อตนเองและครอบครัวอย่างดียิ่ง หลังจากสมรสกับคุณพ่อเพชรเล็กแซ่เตียว ได้ให้กำเนิดบุตรรวมทั้งสิ้นสามคน ประกอบด้วย หนึ่ง นายอภิชัยรังสีมาการ สมรสกับคุณครูสุวรรณา รังสีมาการ มีบุตรธิดาสองคน ประกอบด้วย นางสาวภานุมาศ รังสีมาการ นายภานุวัฒน์ รังสีมาการ สมรสกับนางสันสนีแสงทอง มีบุตรหนึ่งคน ประกอบด้วย สามเณรอภิโชค รังสีมาการ สอง นายสพลรังสีมาการ สมรสกับนางรุ่งนภา รังสีมาการ มีบุตรธิดาสองคนประกอบด้วย นายณธร รังสีมาการ นางสาวนวพร รังสีมาการ สาม นาวาอากาศเอกอภิรัตน์รังสีมาการ สมรสกับนางพัชรดา รังสีมาการ มีบุตรธิดาสามคน ประกอบด้วย นายนฤศร รังสีมาการ เด็กหญิงภัทราพร รังสีมาการ เด็กหญิงพิมพ์ประภัสสร รังสีมาการ ในสายตาของลูกๆตั้งแต่เกิดมา ก็เห็นคุณแม่ทำงานหนัก เลี้ยงลูกและทำงานไปพร้อมกัน ภาระที่ต้องดูแลครอบครัวและลูกเล็กเป็นภาระที่หนักอย่างยิ่ง ภาพที่เห็นท่านจัดการร้านค้า วิ่งวุ่นซื้อของเข้าร้านทั้งเช้าเย็น ไม่มีเวลาหยุดพัก เป็นความทรงจำที่เป็นต้นทุนชีวิตให้กับลูกๆทุกคน ถึงการสู้ชีวิตของผู้หญิงตัวเล็กๆและความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ ที่คุณแม่มีแต่มีต่อครอบครัว โดยท่านไม่ต้องปริปากสั่งสอนทำให้บุตรชายทั้งสามคนของท่าน มีอาชีพ อนามัยอนาคตที่สดใส แม้การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของท่าน เมื่อช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ท่านล้มป่วยหนัก ได้รับการรักษาจนมีอาการดีขึ้นจากนั้น ท่านก็หันหน้าเข้าหาธรรมะ มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง เป็นมหาอุบาสิกา ที่ขวนขวายช่วยในกิจกรรมต่างๆในวัดคีรีวันเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ ป่วยหนัก ได้รับการรักษาจนมีอาการดีขึ้นจากนั้น ท่านก็หันหน้าเข้าหาธรรมะ มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง เป็นมหาอุบาสิกา ที่ขวนขวายช่วยในกิจกรรมต่างๆในวัดคีรีวันเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ เป็นสะพานบุญ ที่คอยชักชวนคนอื่นให้มาร่วมบุญ และได้ให้ความอุปถัมภ์ดูแลเป็นเจ้าภาพ ในการอุปสมบทแก่สามเณร จนกระทั่งเติบโตเป็นพระเถระเป็นพระครู เป็นมหาปริญญา เป็นมหาบัณฑิต จำนวนหลายรูปด้วยกัน ที่ปรากฏชัดในวัดคีรีวันสามรูปประกอบด้วยหนึ่ง พระมหาวรวุฒิวรวุฒโธ ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะตำบลจันทึกเขตสองผู้ช่วยเจ้าวาดวัดคีรีวัน พระครูปลัดสราวุธ กิตติวัฒโน เจ้าคณะตำบลหนองสาหร่ายเขตสองผู้ช่วยเจ้าวาดวัดคีรีวัน พระมหาอาทิตย์ อภิวัจโน ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดคีรีวัน ชีวิตของคุณแม่ชุนหง เปรียบเสมือนไม้ใหญ่ที่หยั่งรากลึกแตกกิ่งก้านสาขาออกดอกผล เมื่อถึงวาระสุดท้ายของชีวิตท่าน ความดีงามและจิตใจงดงามของท่าน ไม่ได้สิ้นสุดไปตามชีวิตของท่าน แต่ได้ส่งต่อเป็นมรดกไปถึงลูกหลานทุกคนในเวลานี้ พวกเราลูกหลานของคุณแม่ ของอาม่า ขอไว้อาลัย และรำลึกถึงพระคุณของท่าน ขอให้ท่านไปสู่สุคติ ไปสู่ภพภูมิที่สมกับความดีของท่าน และขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่มาร่วมในพิธีบำเพ็ญกุศลประชุมเพลิงศพในวันนี้ จากนี้ จะได้มอบให้ คุณโยมภานุมาตรรังสีมาการ เป็นผู้แทนลูกหลาน ได้อ่านประพันธ์คำกรอนเพื่อเป็นการไว้อาลัย ในการจากไปของคุณแม่ ขอเจริญพร